สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาการจะมาแนะนำตัวสินค้าที่กำลังเป็นกระแสณตอนนี้เลยสำหรับไอเทมเด็ดที่ใครที่มีรถไฟฟ้าควรต้องมีนะคะสำหรับ Emergency Charge นะคะ หรือว่าที่ชาร์จไฟฟ้าฉุกเฉินนะคะ แต่วันนี้ที่เราจะมาแนะนำก็คือจะเป็นแบรนด์ของ ET Emergency Charge ที่ชาร์จฉุกเฉินของเรา ซึ่ง ที่ชาร์จของเรานะคะทำมาจากวัสดุพลาสติกทนความร้อนได้ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็มีความยาวอยู่ที่ 5 เมตรเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่จะขาดไม่ได้นะคะ ที่เราจะแถมให้สำหรับตัวที่ชาร์จฉุกเฉินก็คือตัวปลั๊ก EU นะคะ ตัวนี้นะคะที่ใช้สำหรับไฟบ้านหรือว่าปลั๊กที่บ้านนะคะ ซึ่งเราจะมาดูกันว่าตัวสินค้าของเราหรือว่าที่ชาร์จฉุกเฉินของเราจะมีโหมดการใช้งานแบบไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลย เริ่มด้วยที่การเสียบปลั๊กเลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวบอกก่อนอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวปลั๊กตัวนี้ค่ะจะรองรับ กำลังไฟอยู่ที่ 16 แอมป์เท่านั้นนะคะ ซึ่งเราจะมีการติดป้ายบอกตรงนี้นะคะสำหรับบ้านใครที่ใช้กำลังไฟเกิน 32 แอมป์นะคะ ก็อาจจะไม่สามารถใช้ตัวปลั๊กตัวนี้ได้ แต่ถ้าเกิดไม่ถึง 16 แอมป์ก็สามารถใช้ตัวปลั๊กนี้ได้นะคะ จะขึ้นอยู่ที่กำลังไฟของบ้านแต่ละคนเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะมาเสียบปลั๊กกันก่อนนะคะ ซึ่งเราจะเป็นการเสียบที่ค่อนข้างง่ายแล้วก็สะดวกสบาย ประมาณนี้เลยนะคะ เสียบเข้าไป ซึ่งตัว Emergency Charge ของเราสามารถปรับโหมดได้อยู่ 2 โหมด ก็คือถ้าเราจะปรับโหมดกำลังไฟนะคะ หรือปรับโหมดที่ 32 แอมป์ก็สามารถใช้ระบบของเราจะเป็นระบบสัมผัส สามารถวางมือแล้วแตะแบบนี้นะคะ ไฟก็จะขึ้นประมาณนี้ หลังจากนั้นขึ้นไฟสีแดงก็จะขึ้น current set แบบนี้กับโหมด time set ถ้าเราจะปรับกำลังไฟนะคะ ก็สามารถเข้าไปที่โหมด current set ได้เลยเดี๋ยวสักครู่นะคะ ตัวนี้ถ้าเราจะกดก็คือเราก็วางมือไว้ปกติ แล้วให้ไฟขึ้นสูงสุดจากนั้นปล่อยมือ สามารถปรับได้ถึง 5 ระดับนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ 8M 10M 13 16 และก็ 32M สามารถปรับได้ถึงสูงสุดถึง 32M ซึ่ง 32M ของเราก็สามารถ มันจะอยู่ที่ 7 กิโล วัตต์นะคะ ซึ่งสูงสุดเลย แต่การจะปรับโหมดกำลังไฟ 5 ระดับนี้จะขึ้นอยู่ที่ไฟของบ้านลูกค้านะคะว่าสามารถรองรับไฟได้ถึงกี่วัตต์ ซึ่งการปรับระดับโหมดอันนี้จะสามารถทำให้เราชาร์จได้ไวขึ้น แต่ก็ต้องขึ้นอยู่ที่ไฟของบ้านลูกค้าด้วยนะคะ หลังจากนั้นอีกโหมดหนึ่งที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือโหมด time set นะคะ time set คือการตั้ง เวลาล่วงหน้าสำหรับการชาร์จสำหรับบ้านใครที่มีมิเตอร์เป็นระบบ TOU ก็คือไฟตั้งแต่ประมาณ 4 ทุ่มจะได้ค่าไฟที่ถูกลง ซึ่งเราก็สามารถตั้งเวลาล่วงหน้าไว้ได้ว่าเราจะตั้งประมาณกี่ชั่วโมงถึงจะชาร์จ ซึ่งของเราก็จะมีให้ปรับถึง 5 ระดับเหมือนกัน แล้วก็วางค้างไว้ได้เลย ก็จะมีตั้งแต่ 2 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง แล้วก็ 8 ชั่วโมง ก็สามารถปรับได้เลยว่าจะตั้งเวลาล่วงหน้าไว้กี่ชั่วโมง ถ้าเกิดเราเลือกเวลาล่วงหน้าที่เราต้องการได้แล้วก็กดวางมือ แบบนี้ หลังจากนั้นก็จะเรียบร้อยนะคะ ก็จะขึ้น ดูได้เลยว่าเวลาที่วัตต์ที่เราตั้งก็คือ 32 วัตต์นะคะ แล้วก็เวลาถอยหลังก็คือเมื่อกี้เราตั้ง 4 ชั่วโมง เวลาก็จะนับถอยหลังไปเรื่อยๆ จนถึงเวลาที่ชาร์จนะคะ หลังจากที่เราได้แนะนำเกี่ยวกับ Emergency Charger จากแบรนด์รุ่น ET นะคะไป เราจะมาดูกันว่าสายชาร์จรุ่นนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง และมีประสิทธิภาพอย่างไรบ้างนะคะ โดยเราจะทดสอบผ่านรถ Tesla Model Y คันนี้นะคะ ว่าสายชาร์จรุ่นนี้ของเราจะแตกต่างจากแบรนด์อื่นยังไง เรามาดูกันเลยค่ะ ซึ่งสายชาร์จรุ่นนี้นะคะ จะมีน้ำหนักที่เบานะคะ สามารถพกพาได้สะดวกแถมสายสามารถม้วนเก็บได้อย่างสะดวกสบายนะคะ ซึ่งอันดับแรกที่เราจะต้องทำก็คือ เราจะต้องเอาหัวชาร์จตัวนี้มาชาร์จกับ ปลั๊กที่สามารถหาได้โดยทั่วไป อาจจะผ่านตัวปั๊มหรือว่าหน้าเซเว่นนะคะ ตัวนี้สามารถหาได้โดยทั่วไปเลย โดย นำหัวปลั๊กด้านนี้นะคะ เสียบเข้ากับตรงนี้ได้เลย เราก็เสียบเข้าไปปกติเลยค่ะ โอเค หลังจากนั้นสายชาร์จของเรานะคะ จะมีความยาวอยู่ที่ 5 เมตรเลยทีเดียว ใครที่กังวลว่าสายชาร์จมันจะสั้นเกินไป อันนี้สำหรับรุ่นนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าเราให้ถึง 5 เมตรกันเลยทีเดียวเอาละค่ะ หลังจากที่เราได้เสียบตัวเครื่องตัวนี้กับ power plug แล้วเรียบร้อย เราก็จะมาปรับโหมดในตัวเครื่องว่าจะปรับโหมดอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งปรับได้สูงสุดถึง 7 กิโลวัตต์เลยนะคะ หลังจากที่เราปรับโหมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะนำที่ชาร์จ Type 2 ตัวนี้มาเสียบเข้ากับตัวรถได้เลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับที่เราได้เสียบตัว Emergency Charge ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะดูที่หน้าจอแสดงผลในรถกันว่า มันจะขึ้นแบบไหนนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ชัดเลยว่า อันนี้จะขึ้นอยู่ที่ประสิทธิภาพสูงสุดอยู่ที่ 32 M หรือ 7 กิโลวัตต์นะคะ ซึ่งสามารถซูมเข้ามาเห็นได้ใกล้ๆเลยนะคะ ว่ารองรับถึง 7 กิโลวัตต์จริง ๆ นะคะ ต่อมานะคะเราจะมาดูกันว่าตัว wall charge ที่ติดตั้งโดยทั่วไปกับ ET Charge ของเราตัวนี้นะคะ จะมีประสิทธิภาพแตกต่างกันแบบไหน แล้วก็กำลังไฟจะได้เท่าไหร่เรามาดูกันเลยค่ะ โอเค แล้วก็เอาตัว wall charge นะคะ ที่พบได้โดยทั่วไปนะคะ เสียบเข้ากับตัวรถได้เลยนะคะ โอเค แล้วเราไปดูในรถกันค่ะว่า วัตต์ของตัวที่ชาร์จตรงนี้จะเทียบเท่ากับ ET ชาร์จของเราหรือไม่ เข้าไปดูกันเลยค่ะ โอเค เอาละค่ะ เรามาดูที่หน้าจอแสดงผลกันว่ามันจะขึ้น 7 กิโลวัตต์ไหมนะคะ ก็คือเข้ามาซูมใกล้ๆได้เลยนะคะ ก็โอเค ขึ้นที่ 7 กิโลวัตต์เทียบเท่ากับ ET ชาร์จของเราเลย ซึ่งเราไม่ต้องไปเสียตัว wall charge ที่ราคาค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่า ET ชาร์จของเราก็ตอบโจทย์ทุกท่านอยู่แล้วนะคะ ในราคาแค่หลักพันเท่านั้นนะคะ ซึ่งเทียบเท่ากับตัว wall charge ที่ราคาหลักหมื่นเลยค่ะ ค่ะสำหรับใครที่ไม่สามารถหาปลั๊กนะคะ power ปลั๊กได้นะคะ เราก็สามารถใช้ตัวปลั๊กบ้านได้เลย เราจะมีโดยการแถมปลั๊กตัวนี้ให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ ซึ่งการที่เราจะใช้ปลั๊กตัวนี้เราต้องปรับโหมดนะคะกำลังไฟไปที่ 16 แอมป์นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองชาร์จกันว่าจะขึ้นโชว์ในรถอยู่ที่กี่แอมป์เราไปดูกันเลยค่ะ โอเค ซึ่งมันจะขึ้นมาอยู่ที่ 3 กิโลวัตต์นะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวไฟบ้านนะคะ ที่รองรับแค่ 16 แอมป์เท่านั้นนะคะ ก็คือ 3 กิโลวัตต์ นะคะ ซึ่งจะแตกต่างกับตัว wall charge หรือว่าตัวปลั๊กชาร์จที่สามารถชาร์จโดยทั่วไปตามปั๊ม หรือว่าหน้าเซเว่นนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวไฟบ้านนะคะ